สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้าวลูกตาล channel จ้า กับบรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้อง อากาศเย็นคือเก่าค่ะ อากาศเย็นเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาล channel นำแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากไว้นำอีกจักช่องแน่จ้า ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ได้ อย่าลืมกดถูกใจให้นำเด้อจ้า เอ่อ เมื่อวานนี้เตยลงคลิปไว้เนาะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เตยลงคลิปไว้เกี่ยวกับ อ่า การจัด การจัดป้าย สิยกป้ายไปไว้หม้องใด เพราะว่าเตยย้ายออกจากต้นคูน เตยย้ายออกจากต้นคูนแล้วเตยบ่รู้ยังว่าสิไว้หม้องใด แต่ว่าตอนนี้เอามาพิงไว้ทางด้านหน้าก่อนจ้ะ เอามาพิงไว้ด้านหน้าก่อน แล้วก็ พยายามเบิ่งหลายๆอย่างหลายๆช่องที่เขา อ่า จัดสวนจัดหยัง เพราะว่าเจ้าของมันเป็นสไตล์ อั่น วินเทจ สไตล์บ้านนอกเนาะพี่น้อง ก็พยายามเบิ่งหลายๆเจ้าหลายๆหม้อง หลายๆช่องทางที่ ที่เขาเฮ็ดให้เบิ่งน่ะจ้ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้เก่งด้านนี้เนาะ อาศัยช่องทางอื่นๆ ช่องอื่นๆที่เพิ่นเฮ็ดลงไว้ให้เราเบิ่งอะค่ะว่า อั่น เราเฮ็ดจั่งใดแหน่ เราสิปรับปรุงแบบใดแหน่จั่งซี้จ้ะพี่น้อง แล้วก็เรื่องจั่งสูตรกาแฟจั่งอิหยังหลายหลายอย่างก็พยายามพัฒนาพยายามหาเบิ่งหลาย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 หม้องล่ะจ้ะ หาเบิ่งหลายหลายอย่างที่ ที่สิเอามาเสริมมันในร้านได้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดค่อยค่อยสร้างไป หลายหลายท่านที่เข้าไปคอมเมนต์เนาะพี่น้อง สอบถามพี่น้องเข้าไป อุ๊ย หลุด ว้าย หลุดเลย เข้าไปถามพี่น้อง อั่น ในช่องนะจ๊ะ ที่ลงคลิปเมื่อวานนี้เตยก็ไปอ่าน แต่อ่านคอมเมนต์อยู่เด้อพี่น้องจ๋า เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เนาะจ้ะ เอ่อ หลายๆท่านก็ออกความคิดเห็นมาต่างๆนานาว่าเอาไปไว้หม้องนั้นหม้องนี้ แล้วก็หาเพิ่มอีกจักสองป้ายสามป้าย เพื่อที่จะให้มันมีหลายๆจุดเนาะพี่น้องเนาะ หลายๆป้าย แล้วก็เตยพยายามเบิ่งต้นไม้ที่มัน ที่ ที่ ที่บ่ได้ต้องการน้ำหลายนะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่ง อ่า ต้นไม้ที่มันเอามาประดับ ที่มันเอามาปลูกในบริเวณที่ร้านกาแฟน่ะจ้ะ ที่บ่ได้ บ่ได้ต้องการน้ำหลายนะจ้ะ มัน มันมีอิหยังแหน่ เตยก็พยายามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเราสิเอาต้นใดมาลง เอาต้นใดมาปลูก แล้วก็สิจัดสวนแบบใดดี สิเฮ็ดแบบใดดี สิเอาหินมาลงบ่ ที่แรกที่ว่า อ่า ที่แรกที่เคยเว้าว่าเตยจะเอาผ้ามาคลุมแล้วก็ปูหินแม่นบ่พี่น้อง ว่าสิเอาผ้า ผ้ามาคลุมแล้วก็ปูหิน แต่ว่าหินตอนนี้เรายังบ่ทันได้มี อั่น อ่า งบประมาณที่จะเอามาลงเนาะจ้ะ เราก็เลยต้องว่าค่อยค่อยเฮ็ดไป อ่า เอาตรงป้ายนี้ก่อนว่าเราสิเอาไว้มุมใดจั่งซี้จ้ะ ปรึกษากับหมู่อยู่พี่น้อง หมู่ก็เมื่อคืนนี้หมู่มาเล่นนำอยู่ เขาก็บอกว่า คือบ่เอาเต็นท์มากางแหน่พะนะ <laughs> แกอยากนอนเต็นท์จั่งใดบุพี่น้อง คือบ่เอาเต็นท์มากางแหน่ แกก็บอกว่ากางมุมนั้นมุมนี้แล้ว อ่า หม้องนั้นเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ ก็ปรึกษากันอยู่จ้ะ คุย คุยกันอยู่ว่าเราจะเอาแบบใดดีเนาะพี่น้อง หลายหลายความคิดจ้า ระดมความคิดช่วยกัน เพราะว่ามันเป็นร้านเล็กเล็กกลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มันก็บ่มีว่าจุดสนใจจุดดึงดูดอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง แค่เป็นร้านกาแฟเล็กเล็ก ให้ผู้ใดผ่านไปผ่านมาที่เพิ่นอยากชิมกาแฟบ้านนอกจ้ะ ได้เข้ามาชิมเบิ่ง เพราะว่าเจ้าของก็บ่แม่น บ่แม่นมือชงมืออาชีพเนาะจ้ะ สำหรับกาแฟสดเนาะพี่น้อง แต่ว่าผลตอบรับก็โอเคอยู่เดะล่ะพี่น้องจ๋า ผลตอบรับ อ่า เรื่องกาแฟสด ดีอยู่จ้า ผลตอบรับหลายหลายท่าน แต่ว่าถ้าอันใดที่เพิ่นบอกว่าสำหรับผู้เพิ่นบ่กินหวานหรือว่ามักกินหวานหยังจั่งซี้ เที่ยแรกเพราะว่าตามสูตร เอ่อ ขอบ แต่ว่าต้องขอบคุณสูตรของน้องบอมที่เพิ่นให้มาเนาะ ที่เพิ่นมาสอนเตยมื้อนั้นพี่น้อง ต้องขอบคุณหลายหลาย อ่า ที่ให้สูตรเตยมา แล้วก็หลายหลายท่านที่เข้ามาชิมแล้ว บอกว่าสูตรโอเคเลยแหละ แซ่บ แต่สำหรับบางท่านที่เพิ่นบ่ บ่กินหวานบ่หยังเตยก็ลดปริมาณให้เพิ่นแล้ว อาจจะ อาจจะยังหวานอยู่สำหรับเพิ่น อ่า เพิ่นก็แนะนำมาดีดีพี่น้อง แนะนำสิ่งดีดีให้เราล่ะว่า เพราะว่าเพิ่น เพิ่น บางคนที่เพิ่นเข้ามากินน่ะ เพิ่นเป็นคอกาแฟแท้แท้เดะพี่น้อง เพิ่นกินกาแฟเพิ่นแบบว่า เพิ่นเป็น เอ่อ พานักท่องเที่ยวต่างประเทศต่างชาติจั่งซี้นะจ้ะ พี่น้องไปเที่ยวหม้องนั้นไปนี่ แล้วเพิ่นไปกินร้านกาแฟดังดังจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็มาให้เทคนิคดีดีกับเตยเดะ เพิ่นก็แม มาแบ่งปันความรู้ให้กับเตยเดะ เพราะว่าเตยก็สอบถามเพิ่นเนาะว่า ก็บอกเพิ่นว่าเตยบ่ได้เก่งเรื่องด้านกาแฟ แล้วก็ทางการจัดร้านจัดหยังเตยก็ยังบ่ทันได้เก่ง เพราะว่าเตยก็อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้เก่งบ่ได้หยังก็ อ่า ฝีมือบ่ทันได้เป็น ก็ขอ อ่า ขอความรู้จากเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นไปกินมาหลายหลายหม้อง ผู้เพิ่นกินร้านดังดังร้านใหญ่ใหญ่ หม้องคาเฟใดใดใหญ่ใหญ่แหน่จั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็ไปกินไปหยังจั่งซี้ เราก็ขอความรู้จากเพิ่น เพิ่นก็แนะนำอันนั้นอันนี้มา ให้ความรู้เรามาอีก ดีดี ดีเดะล่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราเตยบ่ได้ไปเปิดโลกกว้างคือคน คือเพิ่นเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เราบ่ได้เปิดโลกกว้างคือ คือเพิ่น เราอยู่แต่กับพื้นที่เรา เราอยู่แต่กันใน ในทุ่งนาเรา บัดนี้ในเมื่อเพิ่นไปต่างจังหวัดบ่อย เพิ่นออกทริปออกทัวร์กับ อ่า ชาวต่างชาติบ่อยบ่อย เพิ่นไปกินกาแฟชาวต่างชาติ เพิ่นมักกาแฟรสชาติใดแบบใดจั่งซี้จ้ะ เพิ่นก็ให้เทคนิคเราดีดีมา ขอบคุณเพิ่นจ้ะ ขอบคุณ อั่น ลูกค้าทุกท่านพร้อมที่แวะ ที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจ กับ อั่น ร้านกาแฟน้อยน้อยกลางทุ่งนาจ้ะ แล้วก็คุณครูที่เพิ่นมาอบรมใน อ่า ในโรงเรียน อยู่โรงเรียนน้อง น้องเต้ยน่ะจ้ะ ขอบคุณลูกค้าที่เพิ่นมาจากเพจส้มงัวคำมอดพี่น้องจ๋า แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาที่ร้านดอก เพิ่นโทร เพิ่นโทรมาสั่ง เพิ่นว่าเพิ่นมาอบรมอยู่ทางใน อั่น โรงเรียน ขอบคุณหลายหลายค่ะที่ ที่ชื่นชอบในรสชาติของกาแฟของ อั่น วิ่งว่าวกาแฟโบราณ วิ่งว่าวกาแฟสดกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ อ่า บัดทีนี้สิเข้า อั่น สิเข้าเรื่อง อั่น การแต่งร้านเนาะพี่น้อง บัดทีนี้สิเข้าเรื่องการแต่งร้าน อ่า ผู้ที่เพิ่นไปกินกาแฟไปตามคาเฟต่างต่างอิหยังจั่งซี้จ้ะ ที่เพิ่นเข้ามากินร้านเตยเนาะ เพิ่นก็แนะนำหลายหลายอย่างว่าพี่เตยจุดนั้นนะ จุดนี้นะ แบบนั้นแบบนี้ พี่เตยเฮ็ดแบบนี้ดีบ่ หลายหลายท่านระดมความคิดมาให้ ให้ ให้ ให้กับร้านกาแฟน้อยน้อยกลางทุ่งนาจ้ะ ดี ดีใจอยู่เดะพี่น้อง ดีใจอยู่เดะที่ว่าผลตอบรับของร้านกาแฟเตย ก็บ่ บ่เชิงว่าดีเนาะ เพราะว่าเราเป็นร้าน ร้านเปิดใหม่ ร้านกาแฟสดเปิดใหม่ ยังบ่ทันได้เก่งเรื่องการชงเนาะพี่น้อง แต่ว่าหลายหลายคนที่เพิ่นกินเพิ่นชิมแล้วเพิ่นบอกว่า อ่า เทียบเท่ากับร้านคาเฟที่เพิ่นไปกินดังดังได้เลย ใหญ่ใหญ่ได้เลยจั่งซี้จ้ะพี่น้อง โอ๊ย ภูมิใจเดะพี่น้องจ๋า นั่นเป็นกำลังใจอีกอย่างหนึ่ง อ่า แล้วก็เราก็บ่แม่นว่าเราสิเอาตั้งแต่ความ เอ่อ ที่เพิ่นญ้องเพิ่นชมเราเนาะพี่น้อง เราก็สอบถามเพิ่นไปว่าต้องปรับปรุงบ่ ถ้าได้ปรับปรุงจั่งใดให้เพิ่นบอกความจริงมาจั่งซี้จ้ะ เพราะจั่งซั้นเราจะบ่รู้จุดผิดพลาดเราเลยเดะพี่น้อง ถ้าเพิ่น อ่า สิมาแต่ชมว่าอร่อยแล้วแซ่บแล้ว เราก็บ่รู้จุดผิดพลาดเราเนาะ ร้านแต่งดีแล้วจั่งซั้นแล้วจั่งซี้แล้ว เราบ่รู้เดะพี่น้อง เราต้องถามเพิ่นแบบเอาความจริงใส่กัน ให้เพิ่นเว้าความจริงมาเลยว่าเราควรปรับปรุงหม้องใด จั่งใดจั่งใดจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็แนะนำมาหลายหลายอย่าง อ่า ก็สิเก็บไว้เพื่อที่จะพัฒนาเจ้าของ สิเก็บไว้เพื่อที่จะปรับปรุงร้านเจ้าของ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในช่อง YouTube แล้วก็ในเพจในหยังที่เพิ่นทักเข้ามา ขอบคุณหลายหลายจ้ะ แล้วก็หลายหลายท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ร้าน แล้วก็มาชิมกาแฟที่ร้าน แล้วก็ให้คำแนะนำต่างต่าง ให้แนะคำแนะนำดีดี ขอบพระคุณหลายหลายจ้ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังดอกพี่น้อง อ่า จั่งค่อยค่อยเก็บไปพัฒนาว่าเราสิเอาจุดใดไว้หม้องใด ขอบคุณหลายหลายค่ะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นเลย ขอบคุณหลายหลาย อ่า ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี พ่อคำมอส เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อยู่มุมเดิมๆเก่าๆคุยกันตามประสาคนอีสานบ้านเรา สวัสดีจ้า